insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ก้าวหน้า และพรรคก้าวไกล บุกสภา ยื่น แปดหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง รายชื่อ ต่อประธานรัฐสภา เดินหน้าแก้ไข ขอคนละชื่อ ปลดล็อกท้องถิ่น เลือกตั้งผู้ว่าทั้งประเทศ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รัฐสภา ตัวแทนจากคณะก้าวหน้าและพรรคก้าวไกล นำรายชื่อประชาชน จำนวน แปดหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง รายชื่อ จาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ ร่วมแสดงพลัง ร่วมแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด สิบสี่ ว่าด้วยการปกครองส่วนท้องถิ่น ปลดล็อกทุกพื้นที่ในไทย ให้กำหนดอนาคตตัวเองได้ จากแคมเปญ ขอคนละชื่อ ปลดล็อกท้องถิ่น มายื่นต่อนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยมีนางผ่องศรี ธาราภูมิ คณะทำงานทางการเมืองของประธานสภา เป็นตัวแทนรับเรื่อง นางสาวพนิกาวานิช กรรมการบริหารคณะก้าวหน้า กล่าวว่าคณะก้าวหน้าและเครือข่าย นำรายชื่อ แปดหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง รายชื่อ มายื่นต่อสภาในวันนี้ เป็นรายชื่อที่เราภาคภูมิใจ เพราะมีรายชื่อของประชาชน ครบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และใช้เวลารวบรวมเพียง สาม เดือน ความจริงมีมากกว่านี้ แต่ติดที่เป็นเยาวชน อายุไม่ถึง สิบแปด ปี ทำให้ขาดคุณสมบัติ ข้อสังเกตของเราตลอด สาม เดือนที่ผ่านมาในการรณรงค์ครั้งนี้ถือว่าพิเศษ เราคาดว่าจะเป็นการรณรงค์ที่ยากลำบาก เพราะมีรายละเอียดทางกฎหมาย แต่เมื่อเข้าไปพูดคุยจริง ทั้งมอเตอร์ไซค์วิน พ่อค้าแม่ขาย เกษตรกร นักเรียน นักศึกษา จนถึงพนักงานออฟฟิศ พบว่าทุกคนจากทุกอุดมการณ์การเมือง เข้าใจว่าประเทศนี้ยังต้องการให้ท้องถิ่นปลดล็อก นั่นคือการเลือกผู้บริหารสูงสุดของจังหวัดด้วยตัวเอง ให้ท้องถิ่นได้เติบโตตามศักยภาพ นี่คือหัวใจของประชาธิปไตยและการพัฒนาประเทศ ความสำคัญของการยุติรัฐราชการรวมศูนย์ เป็นเป้าหมายทางการเมืองตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ตั้ง คือต้องการให้ประเทศไทยยุติทรัพยากร งบประมาณและอำนาจไว้ที่ส่วนกลาง เพื่อให้แต่ละพื้นที่กำหนดอนาคตและทิศทางของตัวเอง เพื่อปลดล็อกประเทศไทยออกจากประเทศกำลังพัฒนาได้ ด้านนายภริศวัชรสินธุ ผู้จัดการการสื่อสารและการรณรงค์นโยบายพรรคก้าวไกล กล่าวว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องการปลดล็อกนั้น เกิดขึ้นมาจากบนพื้นฐานการพยายามปลดล็อกเศรษฐกิจไทย และส่งเสริมประชาธิปไตยในการบริหารจัดการบ้านเมือง ซึ่งข้อเสนอแบ่งเป็นสามข้อดังนี้ หนึ่ง การกระจายอำนาจให้ประชาชนมีสิทธิ์เลือกผู้นำจังหวัดของตนเอง สอง การกระจายงานให้ท้องถิ่นรับผิดชอบเรื่องการบริการสาธารณะทั้งหมดเป็นหลัก และ สาม การกระจายงบประมาณ นายพริษฐ์กล่าวอีกว่าการมายื่นครั้งนี้มีความคาดหวังว่าประธานรัฐสภาจะบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระพิจารณาและสสสวเห็นชอบกับข้อเสนอของเราจะเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าการเมืองเป็นเรื่องของการเป็นไปได้ที่จะคืนความหวังให้ประชาชนต่อการเมืองต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ